สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Pirate X Pirate ครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรือ Flying Dutchman เรือ Genesis ของเขาที่เตรียมตัวจะเปิดขายนะฮะ ว่ามีความพิเศษแตกต่างกับเรือลำอื่นอย่างไรบ้างครับ รายละเอียดเพิ่มเติมในฟังก์ชันเฟสแรกของเขาที่เป็นการทำ quest มีรายละเอียด detail ที่ทำการอัปเดตอย่างไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวตัวเรือของเขาเฉยๆฮะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆครับ ใครสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกนะครับ Pirate X Pirate ครับล่าสุดเลยเขาประกาศ partner กับ Game Starter นะครับที่เป็น Launchpad ในการขายเหรียญครับ เพราะว่าตัวเหรียญเขามีกำหนดในการขายเหรียญช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ครับสำหรับใครที่สนใจตัวเหรียญของเขา พี เอ็กซ์ พี นะฮะก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ คาดว่าจะมีการทยอยประกาศตัว Launchpad กันอีกเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเตรียมตัวที่จะขายเหรียญนั่นแหละครับข้อมูลจาก White Paper นะครับ Flow Chart ของเขานะใครที่จะเริ่มเล่นตัวเกมครับอันดับแรกเลยคุณจะต้องมีเรือมีกัปตันแล้วก็ลูกเรืออย่างน้อยสองคนครับในการเริ่มต้นเล่นเกมครับเรือกัปตันลูกเรือจะได้มาได้ยังไงครับในปัจจุบันที่ยังไม่มีเหรียญตัว พี เอ็กซ์ พี ออกมาครับคุณสามารถไปซื้อได้เมื่อเขาประกาศการขายเนาะซึ่งเรือ Genesis จะซื้อได้ด้วยเหรียญ บี ยู เอส ดี ครับส่วนกัปตันและก็ลูกเรือเรือลำอื่นๆเนี่ยคุณต้องไปติดตามข่าวสารเขาอีกทีละว่าจะทำการซื้อด้วยเหรียญอะไรนะครับแต่หลังจากที่ตัวเหรียญ พี เอ็กซ์ พี ทำการวางขายในท้องตลาดเรียบร้อยครับเมื่อคุณจะเข้าเล่นคุณก็ต้องมีเหรียญ พี เอ็กซ์ พี ในการซื้อเรือและก็ตัวกัปตันครับสิ่งที่คุณทำได้ในเฟสแรกก็คือการเล่นเกมแบบ quest ครับที่ได้รับผลตอบแทนมาเป็นเหรียญรองในเกมชื่อว่า Go ครับสิ่งที่ Go ทำได้ครับคุณไม่สามารถนำไปขายในท้องตลาดได้ครับแต่คุณสามารถแปลงเหรียญ Go มาเป็นเหรียญ พี เอ็กซ์ พี ครับหลังจากนั้นค่อยเอาเหรียญ พี เอ็กซ์ พี ไปขายเนาะผมจะเปรียบเทียบฟังก์ชันนี้คล้ายๆกับเกม Plant วี เอส Undead แล้วกันครับที่นำเหรียญ แอล อี เอาไปแลกเป็นเหรียญ พี วี ยู แล้วก็มาทำการขายนะครับคำถามต่อมาก็คือว่าเหรียญ Go จะมี use case อะไรบ้างนะครับก่อนที่คุณจะทำการล่องเรือออกไปผจญภัยในโหมดของ Quest ครับคุณจะต้องเติมอาหารให้กับลูกเรือของคุณครับให้มีแรงในการทำงานครับการซื้ออาหารนั่นแหละครับฟังก์ชันแรกในการใช้งานเหรียญ Go ครับต่อมาครับเมื่อคุณเอาเรือออกไปล่องแล้วครับคุณจะต้องเอาเรือของคุณไปทำการซ่อมบำรุงก่อนครับก่อนที่จะออกไปแล่นเรือได้อีกรอบหนึ่งครับก็คือการใช้โกจ่ายเป็นค่าซ่อมบำรุงตัวเรือนั่นเองครับ และรายได้ของคุณขึ้นอยู่กับ quest ของคุณที่คุณทำนะฮะ ถ้าคุณเป็นเรือลำเล็กที่สุดแบบคาราเวนนะ ในหนึ่งวันครับ คุณสามารถทำกี่รอบก็ได้ครับ แต่ละรอบคุณสามารถออกไปล่องได้ก็คือรอบละ หก ชั่วโมงครับ ขั้นต่ำที่คุณได้รับรางวัลก็คือ เจ็ดสิบ โกฮะ แต่ฝั่งขวาถ้าคุณเห็นนะฮะ เขาจะมีโบนัส ability อยู่ครับ ซึ่งเป็นความสามารถพิเศษของตัวละครหรือลูกเรือของคุณครับ ถ้า match กัน หนึ่ง ability คุณได้เพิ่มเติมมาเป็น เก้าสิบ โกครับ สอง ability ได้มา หนึ่งร้อยสามสิบห้า โกครับ ถ้าเรือขนาดใหญ่มากที่สุด เราไปเปรียบเทียบกับตัวคารักเลยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ แสดงว่า หนึ่ง วันคุณทำได้ หนึ่ง รอบเนาะ รางวัลที่คุณได้รับขั้นต่ำที่สุดก็คือ สองร้อยสามสิบ โกครับ เมื่อคุณลองไปเปรียบเทียบกับเรือที่เล็กที่สุดครับ เจ็ดสิบ โก หนึ่งวันทำได้ สี่ รอบครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เนาะ แสดงว่าเรือลำเล็กครับ จะได้โกมากกว่าเรือลำใหญ่อยู่ ห้าสิบ โกครับ แต่ แต่นะฮะ เมื่อคุณออกเรือไปมากขึ้นครับ สี่ รอบนะ แสดงว่าคุณจะต้องจ่ายค่าอาหาร สี่ ครั้งครับ จ่ายค่าซ่อมบำรุง สี่ ครั้งครับ ส่วนตรงนี้คุณต้องไปเปรียบเทียบกันด้วยล่ะ ว่าเรือลำเล็กหรือเรือลำใหญ่มันคุ้มค่ากว่ากันครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือความสะดวกสบายครับ เพราะถ้าหากใครมีเรือลำเล็กทุกๆ หก ชั่วโมงนะ แสดงว่าตอนกลางคืนที่คุณนอนอาจจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อขึ้นมา claim quest นะ แล้วก็ส่งเรือออกไปอีกรอบก็ได้นะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมชอบแบบ สิบสอง ชั่วโมงมากกว่าครับ เพราะ หนึ่ง วันผมมาเคลมแค่ สอง รอบครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ และฟังก์ชันของ Ability มันทำงานยังไงครับ เขาจะมีตารางทางด้านล่างนี้ฮะ อย่างเช่นวันจันทร์ครับ คุณจะต้องมีตัวละครที่มี skill Combat กับ Combat ครับ ออกไปล่องเรือพร้อมกันในรอบนั้นๆครับ คุณจะถึงได้รับตัวโบนัส Ability ครับ ถ้ามีแค่อันเดียว คุณก็ได้รับรางวัลของตาราง หนึ่ง Ability ครับ ในการทำงานแลกเปลี่ยนเหรียญโกมาเป็น พี เอ็กซ์ พี ครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยทาง Developer เขาตั้งใจว่า ห้าร้อย เหรียญโกจะมีมูลค่าราวๆ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ซึ่ง พี เอ็กซ์ พี ที่เขาคำนวณในช่วงแรกก็คือราคาในวันเปิดตัวคือ ไอ ดี โอ ครับ เพราะฉะนั้นฮะ เมื่อราคาตัว พี เอ็กซ์ พี ออกมาขายในท้องตลาดครับ ตามปกติเลยราคามันจะพุ่งสูงขึ้นครับ ใน หนึ่ง วันคุณอาจจะได้รับรางวัลเป็นมูลค่าเงินเนี่ยมากกว่าที่เขาคำนวณเอาไว้ก็ได้ครับ ตัวนี้เรายังคำนวณกันไม่ได้เนาะ เราต้องไปดูกันอีกทีตอนตัวเกมเปิดจริงๆครับ ราคาเปิดตัวตัวเรือแบบปกติจะราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ กัปตันตัวละ หกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ และลูกเรือทั่วไปตัวละ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเริ่มต้นด้วยงบต่ำสุด เรือหนึ่งลำนะครับ กัปตันหนึ่งคน ลูกเรือสองคนครับ ก็จะใช้งบประมาณประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ และทำไมเรือปัจจุบันอ่ะแบบ common นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ จะไปซื้อแบบ Genesis สี่ร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ทำไมครับ อะไรที่มันแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีฮะ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบตัวเกมกันอีกรอบหนึ่งครับ อาหารที่คุณจะใช้ในการออกไปประจนภัยครับ เรือแบบเล็กที่สุดหรือคาราเวนครับ ต่อรอบคุณจะใช้อาหารก็คือ ห้า โกครับ แบบใหญ่ที่สุดแบบคารักต่อรอบก็คือ สิบสอง โกครับ แสดงว่าคาราเวนวันหนึ่งวิ่งได้ สี่ รอบครับ คุณจะใช้อาหารทั้งหมดก็คือ ยี่สิบ โกต่อ หนึ่ง วันนั่นเองครับ อันนี้คือส่วนแตกต่างที่มันกินอาหารมากกว่าตัวเรือลำใหญ่ครับ และค่า maintenance ค่า maintenance นะครับ เขาจะคิดต่อชิ้นส่วนของคุณครับ ในเรือแต่ละลำครับจะมี part ทั้งหมด หก ชิ้นส่วนครับ ราคาที่คุณต้องจ่ายต่อชิ้นส่วนก็คือ สอง โกต่อชิ้นส่วนครับ แสดงว่าเรือหนึ่งลำครับเสียค่า maintenance cost ก็คือ สิบสอง โกครับ เรามาดูในส่วนของเรือ Genesis ครับ ซึ่งปัจจุบันเขาประกาศเลื่อนนะครับ ประกาศเลื่อนการขายไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด มกราคมครับ อาทิตย์หน้าเนอะเขาให้ผลว่าตัวระบบการทดสอบ demo test Game เนี่ยมันยังไม่ออกมาครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปดูก่อน ว่าระบบการ test เกมเป็นแบบไหนครับ สามารถเล่นแบบไหนได้บ้าง ซึ่งการ test เกมเนี่ยจะไม่ใช่เฟสแรกนะ ไม่ใช่เฟสของการทำ quest Click to Earn นะครับ จะเป็นเฟสของการต่อสู้แบบ พี วี พี พี วี อี ครับ เมื่อคุณเห็นรูปร่างหน้าตาของระบบตัวเกมที่ทางทีมผู้พัฒนาอยากให้เป็น คุณถึงเลือกตัดสินใจในการซื้อตัวเรือครับ แล้วก็ระบบ First Come First Serve นะครับ จากตอนแรกเขา fix เอาไว้ว่าประมาณบ่ายโมงนะ ถ้าเรือขายใน whitelist ไม่หมด ก็จะมาถูกปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ครับ เป็นเวลา สองทุ่มบ้านเราครับ ตัวนี้เขากักเอาไว้ หนึ่งร้อย ลำละ แล้วก็เหลือจากบางส่วนจาก whitelist ครับ คุณสามารถไปเลือกได้ เพราะฉะนั้นใครทำงานกลับมาไปเรียนกลับมา สามารถมารอหน้าจอเพื่อทำการแย่งกันซื้อได้ เพราะเป็นระบบ First Come First Serve ครับความพิเศษของเรือ Genesis หรือ Flying Dutchman ของเขานะครับ อันดับแรกเลย เขามี Total Supply อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลำเท่านั้นครับ ไม่มีเพิ่มเติมไปมากกว่านี้นะ แต่ละ part ของเขาครับ จะมีทำการสุ่ม สี่ถึงหก ชิ้นส่วน เป็นชิ้นส่วนแบบ Immortal ครับ คือทุบแล้วก็ไม่พังนั่นเองฮะ แต่ สอง ชิ้นส่วนก็อาจจะเป็นชิ้นส่วนแบบธรรมดาเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณครับ ว่าจะได้รับชิ้นส่วนเท่าไหร่บ้างครับ แต่เขาการันตีคือขั้นต่ำเนี่ย สี่ ชิ้นส่วนแน่ๆครับ ในเรือนั้นครับ ในค่า maintenance cost ครับ จาก White Paper Update ล่าสุดครับ ที่มีการซ่อมบำรุง หนึ่ง ชิ้นส่วนต่อ สอง โกครับ ถ้าหากเรือของคุณ Flying Dutchman เป็น Immortal ครับ ชิ้นส่วนนั้นไม่ต้องซ่อมบำรุงครับ เพราะมันเป็นเรือผีเนาะ ทุบไม่พังไม่ย่อยสลายนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเช่นขั้นต่ำที่สุดคุณได้รับมาแค่ สี่ Immortal ครับ คุณจะจ่ายแค่ สอง ชิ้นส่วนนะฮะ หรือว่า สี่ โกครับ ตรงนี้คือข้อดีที่ทำให้คุณไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมบำรุงไปเท่ากับเรือธรรมดาครับแต่ถ้าเกิดใครสุ่มได้ หก ชิ้นส่วนที่เป็น Immortal นะ แสดงว่าในรอบแต่ละรอบที่คุณออกไปครับ ซ่อมบำรุงไม่ต้องจ่ายนะครับ ถ้า หก ชิ้นส่วนเนาะ ในส่วนต่อมาครับแม้ quest ของเรือ Common เนี่ยจะทำตามขนาดเรือครับ เรือเล็กวิ่งได้บ่อย แต่อาจจะจ่ายค่าส่วนต่างๆเนี่ยบ่อยมากขึ้นครับ เรือของ Genesis ครับสามารถเลือก quest อะไรก็ได้ <laughs> ย้ำอีกทีอะไรก็ได้นะ ใครอยากจะนอนเยอะๆครับ ตั้ง สิบสอง ชั่วโมงไว้เลยตอนกลางคืน คุณไปนอนครับ เมื่อตื่นขึ้นมาคุณกดเคลม คุณส่ง quest ไปแบบ หก ชั่วโมงก็ได้ครับ คุณสามารถเลือกได้เลยตามแต่ที่คุณชอบครับ ถ้าใครที่ไปเที่ยวอยากกดวันเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ครับ อันนี้คือความพิเศษของเรือแบบ Genesis ครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของโบนัสครับ เรือแบบ Common เนี่ยคุณจะต้องพึ่ง skill ของลูกเรือครับ ที่มัน match กันในแต่ละวันครับ แต่ Genesis ไม่ต้อง ไม่ต้องนะครับ Genesis มีความพิเศษครับ เพราะเขาเป็นเรือพิเศษครับ เขาจะได้รับโบนัสทุกๆวันครับ <laughs> นอกจาก quest ที่คุณเลือกได้ครับ โบนัสคุณก็ได้เต็มที่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นรายได้ของเรือ Genesis ที่ได้รับมาในรูปแบบของเหรียญโกครับ ก็จะมากกว่าเรือแบบ Common ครับ ข้อที่ หก ครับ Privilege ต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบแบบ Beta Testing ใครถือ Genesis ได้เข้าไปร่วมก่อนครับ การ Pre-sale whitelist ส่วนต่างๆ ครับ อย่างเช่นตัวกัปตันตัวลูกเรือ ใครที่ถือ Genesis เอาไว้ก็จะได้รับในการเข้าไปร่วมซื้อก่อนครับ การ Staking ที่อาจจะมี pool พิเศษเฉพาะ Genesis นะ รวมไปถึงโหมดอื่นๆที่จะเพิ่มเติมในอนาคตครับ อาจจะมีการจัดทัวร์นาเมนต์ ฟังก์ชันของกิลด์อะไรก็ตามแต่เขาจะประกาศเพิ่มเติมอีกทีในอนาคตครับ และข้อสุดท้ายครับคือฟังก์ชันการเสื่อมสภาพของเรือครับ ในอนาคตครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดมาในช่วงเฟสแรกนะ จะเป็นฟังก์ชันของการเสื่อมสภาพของตัวเรือครับ เมื่อเรือวิ่งไปบ่อยๆแล้ว ถ้าใครดู One Piece มาเนาะ อย่างตัว Going Merry นะครับ แม้จะทำการซ่อมบำรุงไปกี่ครั้งก็ตามครับ แต่ถ้าเกิดโครงสร้างของเรือเนี่ยมันผุพังไปเรียบร้อยครับ คุณก็ต้องทำการทุบเรือครับ เกมนี้เขาจะให้ทุบเรือนะ แล้วก็สร้างใหม่ขึ้นมาครับ แต่ความพิเศษของตัว Genesis ครับ มันไม่ต้องทุบ เพราะมันเป็นส่วนที่มันไม่พังนะ คุณก็สามารถใช้งานไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ต้องเสียค่าซ่อมบำรุง ไม่ต้องทำการทุบเรือ ส่วนนี้แย่งกันนะครับ ระหว่างการซ่อมบำรุงกับการเสื่อมสภาพของเรือนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษของเรือ Genesis ขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งครับ แต่เขามีโน้ตข้างล่างครับ ถ้าใครที่มีเรือ Genesis เอาไว้และอนาคตมีฟังก์ชันในการทุบแยกชิ้นส่วนขายครับ ถ้าหากคุณนำชิ้นส่วนมาประกอบกันแล้วไม่เทียบเท่าเท่ากับ สี่ ชิ้นส่วนครับ มาประกอบการแยกสภาพเรือเนี่ยเหลือแค่ สอง ชิ้นส่วน เรือนั้นจะไม่ถือว่าเป็นเรือแบบ Genesis ไม่ถือว่าเป็น Flying Dutchman ครับ เพราะกำหนดของ Flying Dutchman ก็คือต้องมี สี่ ชิ้นส่วนขั้นต่ำที่เป็น Immortal ครับ หรือถ้าเกิดว่าใครซื้อรอบแรกไม่ทันครับ คุณจะไปหาซื้อชิ้นส่วนต่างๆตามท้องตลาด มาประกอบกันให้ได้อย่างน้อย สี่ ชิ้นส่วนเป็น Immortal สร้างเรือลำใหม่ขึ้นมาก็ได้ครับ และหลังจากนั้นครับ เรือลำนั้นของคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เกมจะมาครับ เทียบเท่ากับใครที่ซื้อเรือ Genesis ยุคแรกๆครับ และนี่คือข้อมูลสำหรับเจ้าเรือ Flying Dutchman นะครับ เรือ Genesis นะ ย้ำกันอีกทีครับ เขาเลื่อนการขายเรือไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด มกราคมนะครับ ราคายังเท่าเดิมเลย สี่ร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ใครที่จะเข้าไปแย่งกันหลังจากนั้นนะครับ First come first serve ปรับเปลี่ยนเวลานะครับ เป็นเวลา สองทุ่มของวันที่ สิบแปด มกราคมครับ และเร็วๆนี้นะครับ ผมพยายามนัด Developer ในการที่จะเปิดการสัมภาษณ์ผ่านทางช่อง Playalot ครับ เพื่อมาตอบข้อซักถามต่างๆนะ ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวเกม คำนวณ อาร์ โอ ไอ อย่างไร ตัวเรือจะมีความเฟ้อของเหรียญมาเกินไปไหม ทาง Developer คิดยังไง เตรียมคำถามคุณไว้ให้ดีๆครับ เดี๋ยวจะทำการประกาศที่หน้าเพจกันอีกทีว่าวันไหนเวลาไหนรางวัลในการส่งคำถามมาเป็นอะไรบ้าง รอกันอีกสักนิดครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ